งานเช้านะครับ วันนี้ยี่ห้าตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้วนี่คิวเช้า นัดเปลี่ยนลูกปืนคอนะครับ เราก็เช็คทั่วไปนะ โยกดูว่า ล้อมันล้อมันแกว่งนะครับ ผมก็แจ้งลูกค้าว่าน่าจะลูกปืนแตกแกะมาก็อย่างที่เห็นครับ ปลุกไม้เสียไปด้วยเลยนะ ยับยับเลยครับ ตรวจเช็คกันด้วยนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะ ใครวิ่งลุยน้ำนะ ตรวจเช็คกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มีรอยสนิมนะเห็นไหม ต้องเปิดซีลออก การเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าคือเราต้องต้องเบิกซีลตัวนี้ใหม่นะครับ ถ้าเราไม่เบิกซีลตัวนี้ใหม่ซีลมันใช้ไปแล้วมันสึกเห็นไหมมันกินกับบูทอย่างเงี้ยมันสึกนะครับ มันก็จะเป็นรูทำให้น้ำเข้าเนาะ เข้าไปเลยทีนี้ออกยากด้วย ซีลนี่จริงๆคือกันน้ำกันฝุ่นนะ เพราะนั้นเราก็ต้องเบิกซีลตัวนี้เปลี่ยนด้วยนะครับ อ่ะฝั่งเมื่อกี้นี้เราว่าหนักแล้ว อันนี้คือฝั่งของ ซีลดุมล้อหน้านะ เห็นไหม เละเหมือนกัน แล้วก็แตกแบบนี้เลย อันนี้ยากแล้วจะออกยากกว่าปกติ เพราะว่า มันตลับมันแตกเลยนะครับ ตัวลูกปืนตัวตลับลูกปืนนอกในแยกออกจากกัน อันนี้เราจะต้องหาวิธีเอาตลับนอกออกได้นะ